อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่วันนี้เราจะมาอัปเดตกันก็คือเทรนด์เทคโนโลยีกับนวัตกรรมในปีนี้กันบ้าง
อืม ครับ
วันนี้นะคะเรานำข้อมูลเนี่ยมาจากทาง Startup Insight เขานำเสนอได้น่าสนใจมากมีถึง 10 เทรนด์เลยทีเดียวค่ะอาจารย์
โอ้โห
เป็น 10 เทรนด์ที่บางอันเนี่ยก็เคยได้ยินบางอันก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามีตัวไหนกันบ้าง ตัวแรกค่ะเป็นตัวที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่เลยก็คือ IoT
ครับ
ตัวนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีที่เป็น Internet of Things ที่เขาบอกว่าเป็นทางเลือกที่ต้องบอกว่าเริ่มมีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้านมากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือในส่วนของการนำเอา IoT ตัวนี้เนี่ยนะคะมาเข้าทำกับสตาร์ทอัพในปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อเป็นการเพิ่มในการทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น
อืม
คือต้องบอกว่าสตาร์ทอัพบ้านเราเนี่ยก็เริ่มมีการนำเทคโนโลยีทั้งของในไทยเราเองแล้วก็ต่างชาติเนี่ยมาใช้ในหลากหลายแบบนะคะ รวมไปถึงเทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะนำมาช่วยในเรื่องของความแม่นยำมากขึ้นด้วย อาจารย์ว่าจริงไหมคะ
ก็จริงๆ ถ้าพูดถึงพวก Smart Agriculture นะครับก็
ค่ะ
IoT ก็ถูกใช้
อืม
เป็นเหมือนตัวชูโรงตัวแรกเลย จริงๆ ถ้าเป็นเจ้าใหญ่ๆในบ้านเราก็มีการใช้เซ็นเซอร์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มหาลัยก็จะมีที่เกษตรกำแพงแสนอย่างเงี้ยก็จะมีหลักสูตรสอนให้ใช้ในเรื่องของตัว
อ่า
IoT ในการดูฟาร์มใช่ครับ
อ๋อเรื่องนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าใหญ่ๆ อย่างของมิตรผลอย่างเงี้ยเขาก็จะมีระบบพวกนี้คอยดูเรื่องของตัวความชื้น
อืม
ดูในเรื่องของการที่ดูซิว่าน้ำลงไปลึกขนาดไหนแล้วตอนนี้ลดน้ำไป รากของตัวพืช เติบโตได้ประมาณ3เดือนเนี่ยน้ำต้องลงลึกไปขนาดไหนเพราะฉะนั้นพวกนี้ครับมันเป็นการช่วยในสิ่งที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องอาศัยเซ็นเซอร์ช่วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือหุ่นยนต์ค่ะอาจารย์
ครับ
หุ่นยนต์ทางเกษตรกรรมนะคะหรือที่เป็น robotics เนี่ยเขาบอกว่ามีการนิยมนำมาใช้งานมากขึ้น
อืม
คือเคยเห็นจากในรูปตัวอย่างหลายๆที่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะก็คือเหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่รดน้ำบ้างใส่ปุ๋ยบ้างหรือไปทำในเรื่องของการเก็บเมล็ดฉีดยาพ่นเพราะต้องบอกว่ายาบางชนิดเนี่ยมนุษย์เราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เหมาะกับมนุษย์เพราะว่าสูดดมเข้าไปเยอะๆก็มีผลทางสุขภาพเขาก็เลยเหมือนมีการใช้หุ่นยนต์นะคะมาใช้ในการทำสิ่งต่างๆที่มนุษย์เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องทำเองก็ได้นะคะรวมไปถึงเขาบอกว่าที่จับตามองก็นี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่าพอ
ครับ
เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะมีไร่มีสวนเนี่ยมากขึ้น บางทีคนก็ไม่พอ ก็มีการนำเอาหุ่นยนต์ตัวนี้มานะคะ เป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ รวมไปถึง AI อย่างที่บอกนะคะว่า AI ตอนนี้ก็มาแรงมากๆ เรื่องของการพยากรณ์อากาศค่ะอาจารย์
ครับ
สภาพอากาศผลผลิตราคา เขาบอกว่าบางทีเนี่ยการคาดการณ์ถ้าเป็นมนุษย์เราบางทีก็อาจจะมีความผิดพลาดได้บ้าง ก็เลยมีการนำเนี่ยแหละค่ะ AI เนี่ยนะคะที่มีความแม่นยำสูงเนี่ยเข้ามารวมในการทำการเกษตรนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือโดรนค่ะ
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพูดสัก10ข้อแล้วเดี๋ยวเราเมาส์กันทีเดียวแล้วกันนะคะอาจารย์
ได้ครับผม
อีกอย่างหนึ่งก็คือโดรนค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าโดรนเนี่ยก็มีส่วนสำคัญไม่ใช่แค่ที่เรารู้จักกันคือโดรนเอาไว้ถ่ายภาพบันทึกภาพไม่ใช่นะคะ แต่ในทางการเกษตรเนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะเพิ่มเทคโนโลยี GPS เข้าไปในโดรนแล้วก็สามารถที่จะติดตามในเรื่องของปศุสัตว์ก็ได้นะคะ หรือระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ หรือว่าเฝ้าติดตามระบบในสวนในไร่เนี่ยได้มากขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือเป็น precision นะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการทำเกษตรที่แม่นยำมากขึ้น ก็คือให้เกษตรกรสามารถควบคุมปริมาณน้ำนะคะ
อืม
ปริมาณยาฆ่าแมลงปุ๋ยต่างๆ เพื่อความแม่นยำมากขึ้น เพราะก็อย่างที่บอกกันไปว่าบางทีมีไร่มีสวนปริมาณเยอะ บางทีเกษตรกรโอจำไม่ได้ไร่นี้ฉันใส่ปุ๋ยไปหรือยัง ฉันเติมน้ำไปหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาเสริมนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบ biotechnology นะคะ ตัวนี้ก็จะมีการใช้เทคโนโลยีที่เป็นชีวภาพในการเกษตรเข้ามานะคะ ช่วยในเรื่องของการปรับปรุงทั้งคุณภาพของพืชผลต่างๆ รวมไปถึงปศุสัตว์ด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยขยายเผ่าพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆ บางทีเนี่ยพืชในไทยเนี่ยเขาก็มีการขยายพันธุ์เหมือนคิดค้นพันธุ์ใหม่ๆมากขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้พวกไบโอเทคโนโลยีหรือว่าชีววิทยาเนี่ยเข้ามาร่วมนะคะ รวมไปถึงถ้าสมมติว่าพืชผลทางการเกษตรของเขาเนี่ยมีความผิดปกติไปอย่างเช่น เอ๊ะทำไมพืชฉันป่วยเร็วขึ้น มีใบเสียอะไรมากขึ้นนะคะ เขาก็จะมีการเอาไบโอเทคโนโลยีพวกเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยเข้ามาคิดค้นว่าทำยังไงให้พืชแข็งแรงมากขึ้น ทนทานต่อโรคต่างๆ หรือทนทานต่อศัตรูพืชนะคะ รวมไปถึง Big Data and Analytics นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการทำวิเคราะห์สถิติเชิงข้อมูลนะคะ ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเก็บเป็นเหมือน คลังเอาไว้ว่ามีสถิติอะไรบ้างในครั้งต่อๆไปเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงอะไรยังไงมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงการวิเคราะห์ทั้งดิน อย่างที่อาจารย์บอกว่าดินก็สำคัญมาก ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ความต้องการปุ๋ยหรือว่าพารามิเตอร์ต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงเรื่องของการทำฟาร์มในร่ม อันนี้ก็น่าสนใจเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าเป็นโรงเรือนที่เริ่มมีการใช้เทคนิคใหม่ๆนะคะ
อืม
ก็คือพวก อะคาโปนิกที่ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนนำมาใช้กันมากขึ้นนะคะ ทั้งปลูกพืชแล้วก็ปลาพร้อมกัน หรือว่าจะทำให้โรงเรือนโรงเดียวเนี่ยทำยังไงให้เหมือนมีมูลค่ามากขึ้นมากกว่าที่จะปลูกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรแบบนั้นนะคะ รวมไปถึงวิธีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยลดศัตรูพืชแล้วก็โรคต่างๆได้มากด้วยนะคะ ในการเลี้ยงแบบปิด รวมไปถึงอีกแบบหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของ regenerative ค่ะอาจารย์ ตัวนี้เนี่ยการทำการเกษตรเนี่ยเขาบอกว่าจะไปเน้นในเรื่องของชีวภาพทางดิน แล้วก็ฟื้นฟูดินอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันสำคัญมากนะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีพวกเรื่องของการกักเก็บแหล่งก๊าซคาร์บอน
ครับ
ทำยังไงถึงจะมีได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือว่าการทำนาในรูปแบบใหม่ๆ ที่จะมีการเป็นลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศอะไรแบบนั้นนะคะ ก็จะมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาร่วม อีกอันนึงก็คือเป็นการ connect นะคะ connectivity แล้วก็ ในการที่จะเชื่อมต่อเครือข่ายนะคะ เข้าไปสู่พวกบอดแบนด์ที่เป็นปัญหาต่างๆ ในพื้นที่ชนบททั่วโลกเหมือน connect ข้อมูลกันนะคะอาจารย์ ในส่วนนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าเขาบอกว่าการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม หรือว่าในระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 5G เป็นบอดแบนด์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของกับอุปกรณ์ที่เป็นหุ่นยนต์ เป็น IoT อย่างที่เราพูดไปว่าก็เริ่มหันมาสนใจกันมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางภาคสนามได้รวดเร็วขึ้นทำให้เห็นอย่างสมมติกัญชาอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยกาญจนบุรีบ้านเราเริ่มเป็นโมเดลใหญ่ แต่ถ้าสมมติว่าในอนาคตในต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
เริ่มมีการกระจายไปทั่วเขาก็จะใช้เทคโนโลยีนี้เข้ามาเชื่อมโยงในเรื่องของข้อมูลกัน 10 อย่างที่พูดไปอาจารย์รู้สึกว่า มีเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมที่สามารถที่จะมาช่วยเกษตรกรไทยแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแนวโน้มในเรื่องของการทำเกษตรในอนาคตเนี่ยมันก็ถ้ามีเทคโนโลยีเนี่ยชีวิตน่าจะดีขึ้นเยอะเลย